หัวรุ่นนี้นะคะพี่ๆถ้าเปรียบเทียบก็เป็นกีฬาโอลิมปิกไปเลยนะคะสี่ปีมาครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ยู เอส Group Review ค่ะคลิปนี้นะคะจะพาพี่ๆมารีวิวหัวเก๋งค่ะเอาจริงนะหัวนี้ตอนแรกว่าจะไม่รีวิวนะคะพี่ๆเพราะว่ามันมีมาแค่หัวเดียวค่ะแต่อดใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าสภาพน้องคือสวยมากเลยนะคะกับตัว Isuzu NKR ค่ะตัวนี้เป็นรุ่นตาเพชรค่ะพี่ๆสภาพคือสวยมากนะคะหัวนี้เป็นหัวเดิมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะเป็นหัวสภาพเดิมๆเลยนะคะญี่ปุ่นทั้งหัวเลยค่ะหัวเก๋งหัวนี้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่หัวผุพังหรือว่าโดนเฉี่ยวชนมานะคะอยากจะเปลี่ยนหัวใหม่นะคะหรืออู่ประกันนะคะหรืออู่ซ่อมรถนะคะอยากจะได้ไปเปลี่ยนหัวให้กับลูกค้านะคะก็แนะนำเลยนะคะเพราะว่าสภาพน้องคือสวยมากๆเลยนะคะได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันบ้างนะคะรถรุ่นนี้นะคะไม่คิดว่าสภาพภายในจะอยู่สภาพแบบนี้นะคะพี่ๆดูค่ะสภาพภายในคือสวยมากเลยนะคะสวยทุกจุดเลยนะคะภายในพี่ๆดูตัวคอนโซลค่ะคอนโซลแทบจะไม่ลายเลยนะคะเจ้าของเดิมน่าจะใช้รถแบบทนุถนอมมากเลยนะคะสำหรับหัวนี้เนาะไม่มีผุเลยนะคะพี่ๆที่สำคัญนี่ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะพี่ๆไม่ใช่เกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะเอาไปวางรถบ้านเราได้เลยนะคะตรงรุ่นเลยนะคะที่สำคัญสภาพสวยด้วยนะคะหัวนี้มีแค่หัวเดียวนะคะรุ่นนี้กับตัว NKR ตาเพชรนะคะหัวรุ่นนี้นะคะพี่ๆถ้าเปรียบเทียบก็เป็นกีฬาโอลิมปิกไปเลยนะคะสี่ปีมาครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ตามหน้าจอนี้เลยนะคะมีอีกจุดหนึ่งค่ะที่ภูมิใจนำเสนอเพดานค่ะพี่ๆไม่มีรอยเลยนะคะสภาพคือสวยมากหัวนี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะหัวรุ่นนี้จะหาสภาพแบบนี้นะคะคือยากมากแล้วนะคะอันนี้ออยให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะหัวนี้สภาพคือดีมากเลยนะคะสภาพสวยๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูใต้หัวกันบ้างนะคะสภาพในหัวสวยยังไงสภาพใต้หัวก็แบบนั้นเลยค่ะพี่ๆไม่มีตำหนิเลยนะคะไม่มีผุเลยนะคะหัวนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆค่ะตอนแรกว่าจะไม่รีวิวจริงๆนะเพราะว่ามันมีมาแค่หัวเดียวค่ะกะว่าแค่จะลงแบบโพสต์เล่นๆนะคะแต่ว่าเห็นสภาพแล้วคือสวยมากอยากให้พี่ๆได้ชมค่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะคะพี่ๆสามารถโอนจองผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะหัวนี้หรืออยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะหรือโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะขึ้นให้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะหัวนี้ตั้งรอพี่ๆอยู่ที่ ยู เอส โกดังค่ะตำบลไผ่ต่ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะพี่ๆดูจอไมค์ค่ะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะสภาพอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ว่าน้อยมากเลยนะคะมีแค่เบาะฝั่งคนขับนะคะจะมีตำหนินิดนึงเนาะส่วนนอกนั้นคืออยู่ครบสมบูรณ์เลยค่ะสภาพสวยมากนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็รีบๆหน่อยนะคะย้ำเลยนะคะว่ามีแค่หัวเดียวค่ะ มีแค่หัวเดียวเท่านั้นนะคะ สี่ ปีมาครั้งหนึ่งนะคะออยไม่เจอนานแล้วนะรุ่นนี้เพิ่งจะมาเจอนี้นะคะ ไม่เจอนานมากและเพิ่งจะมาเห็นค่ะ แต่ว่าก็สภาพคือมาก็คือสวยมากเลยนะคะ เห็นพี่ๆหลายๆท่านนะคะ สนใจก็เลยให้เฮียลองเอามาดูนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ยู เอส Group Review ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปรีวิวหัวรุ่นไหน หรือจะพาไปรีวิวรถที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ คลิปนี้ลาพี่ๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ